วันนี้ผมออกสำรวจพื้นที่อำเภอบ้านคาในส่วนของตำบลบ้านบึงนะครับ ก็จะไปดูธรรมชาติ และก็ ไปสำรวจผู้คนผู้ประกอบการ นะครับเผื่อ ได้มาเป็นลูกค้าของเรานะครับ แล้วก็จะได้เชื้อเชิญ ประชาชนเยาวชนต่างๆ เข้ามาศึกษาในการศึกษานอกระบบหรือกศน.ของเรานะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ ที่รับผิดชอบก็คือในพื้นที่ของอำเภอบ้านคา ซึ่งอำเภอบ้านคานั้น เป็นอำเภอติดชายแดนนะครับ เป็นชายแดนไทยพม่า ห้อมล้อมไปด้วยขุนเขา แล้วก็มีแหล่งน้ำสวยๆนะครับ ธรรมชาติสวยสดงดงาม คงสภาพ ความสวยงามไว้ได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ เราก็จะเข้าไปดูไปสำรวจ และบริเวณต่างๆ หรือข้างทางที่ผมขับรถผ่านก็จะ ห้อมล้อมไปด้วยวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ วันนี้เราจะเจาะจงไปที่ส่วนของโป่งกระทิงตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคานะครับ เผื่อมีแหล่งท่องเที่ยวไหนน่าสนใจนะครับ ผมก็จะเก็บบรรยากาศแล้วก็สัมภาษณ์ ผู้คนผู้ประกอบการต่างๆ มาให้ทุกท่านชมนะครับ รวมถึงผมก็จะไปอุดหนุนไป ดู สำรวจร้านกาแฟ ร้านอาหารเผื่อใครสนใจ อยากจะมาเที่ยวกินหรือจะมานอนกางเต็นท์เป็นโฮมสเตย์บรรยากาศดีๆ ก็ถือว่าเป็นการเชื้อเชิญ ผู้ที่สนใจนะครับ มาอีกทางหนึ่งนอกจากการมาสำรวจพื้นที่ในหน้าที่ของตนเองแล้วนะครับ เราไปลุยกันเลยว่าเราจะไปเจอจุดไหนที่น่าสนใจ เจอปุ๊บก็แวะปั๊บตรงนั้นเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ จะนำภาพสวยๆ แล้วก็สัมภาษณ์ผู้คนมาฝากทุกท่าน เชิญชมได้เลยครับ กาแฟบดแล้วตักใส่เนาะ ตักใส่ปั๊บ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ากระดาษกรอง
เทน้ำร้อน
ตอนนี้รอน้ำร้อน น้ำร้อนอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ดีฮะ
100
100 องศาเซลเซียสเทลงไป
แล้วแบบเดือด อันนี้ให้มันซึมซึมซึมซับน้ำก่อน
อันนี้แค่ sample ก่อนให้มันสัมผัสน้ำก่อนนะฮะ
ให้อิ่มตัว
ให้กาแฟสัมผัสน้ำเป็นการล้างกาแฟล้างภาชนะไปในตัวใช่ไหมครับ
ใช่
ต่อไปก็จะเท น้ำร้อนลงไป
เราจะค่อยๆนี่
แล้วก็จะค่อยๆหยดลงมา ติ้ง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  ติ้งติ้งติ้งลงมา แล้วก็หยดมาที่ภาชนะของเรา นะฮะ กาแฟนี้เป็นกาแฟออร์แกนิก และน้ำสับปะรดก็จะเป็นน้ำสับปะรดออร์แกนิกเหมือนกันนะครับ หยดอย่างนี้เลย ติ้ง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  เราได้มากินกาแฟออร์แกนิกแล้วงานนี้ นี่คือกาแฟอะไรฮะ แนะนำเลยฮะ
กาแฟสับปะรดค่ะ
สับปะรด เดี๋ยวขอวางเท่ๆ ใส่สับปะรดทั้งดุ้นเลยนะ นะฮะ ทั้ง นั่นเลยนะ เป็นออร์แกนิกใช่ไหมฮะ
เป็นออร์แกนิกค่ะ
ต้องชิมแล้ว
100%เลยนะสับปะรดนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาล
อือฮึ มีหลอด โอเค ขอบคุณครับหลอด
ที่ไม่ต้องคนนะคะค่อยๆดูดขึ้นเรื่อยๆจะได้
โอเค ได้ฮะ
ชิมรสชาติ
น้องเขาบอกว่าต้องดื่มจากข้างล่างขึ้นข้างบน อื้อหือ อื้อหือ อร่อยจริงๆนะเนี่ย
ลองไปดูแม่ครัวว่าเขาจะไปหรือยังถ้ายังไม่ไปเราให้เขาทำให้
<laughs> มีสเต็กไหมฮะ ไม่มี
เป็นที่นี่จะเป็นอาหารแบบบ้านๆเลยเป็นแบบทั่วไป
อืม อืม
แต่ว่าของเราดีตรงที่ว่าข้าวเราเป็นข้าวปลูกเองเป็นข้าวออร์แกนิก
อืม อันนี้คาปูชิโน่เนาะ ตัวกาแฟเดียวกันไหมครับ
ใช้ตัวเดียวกัน
กาแฟสูตรเด็ด S Shot
เอฟช็อต
วิธีการนี้เขาเรียกวิธีอะไรเนี่ย วิธีชงแบบนี้ครับ
ไอ้นี่เขาเรียกว่า moka pot
ม
เอฟช็อต
อคค่า pot อะไร pot นะ
คือมันเหมือนกับเครื่อง
เครื่องชง
ใช่เครื่องชงอีกชนิดแบบชนิดหนึ่ง
โอ้โหมันขึ้นมาเลยนะ
นี่มันจะบีบเอาความ เข้มข้นของ ไอ้นี่ก็คุณภาพมัน
หอมเลยนะ
ก็พอๆกับเครื่องราคาไป2-3 แสนนะฮะ
ใช่ผมว่าหอมมากนะ หอมมากจริงนะ ตีฟองนมนะฮะ อันนี้เป็นสูตรเย็นหรือสูตรร้อนเนี่ย
ร้อนนะฮะแต่ผมเอาตัดเย็นผมทานไม่เหมือนคนอื่น
อ๋อ นมสดเทลงไปนะฮะ นี่